ซะแม่อยากกินข้าวซูชิ อั่น น้องเพิ่นบอกว่าของบ่ทันมาเนาะ ต้องเป็นสายสาย เดี๋ยวเราไปแวะอีกสองชั่วโมงเราพักรถแล้วเราจึงไปซื้อให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ช่วยเพิ่นแหน่พี่น้อง อีแม่หาข้าวซูชิบ่เห็นนี่พา
บ่มีบ่มี
เดี๋ยวพากันเหลียวบ่เห็นปกติมันจะมีเนาะอยู่แถถาดแถวนี้
แซนด์วิชไหมแมว
NOMNAEM Channel ว่าซั้นว่าซั้น ลุยเลย
สบายดีสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุท่านเด้อสบายดีปีใหม่ปีสองพันยี่สิบห้า Happy New Year
สบายดีปีใหม่สองพันซาวห้าเด้อแม่เฒ่าติ๊กสิไปเที่ยวหนองคายก่อนเด้อ
สิไปเที่ยวหนองคาย
<laughs>
มื้อนี้หั้นเราอยู่กันที่อ่า
ช่องเม็ก
ช่องเม็กเนาะพี่น้องเนาะด่านช่องเม็กค่ะมาจากฝั่งลาวเราแล้วก็สิมุ่งหน้าไปยังด่านหนองคายเนาะซึ่งก็เป็นการไปที่จะไปเฮ็ดเพลงคือน้องแหนมเว้าไว้ในคลิปสุดท้ายของปีสองพันยี่สิบสี่หรือว่าปีกายนี้แล้วบัดทีนี้หั้นเป็นครั้งแรกที่ว่าน้องแหนมจะไปเนาะก็เลยว่ารู้สึกตื่นเต้นมื้อนี้นี่ตื่นเต้นแบบตื่นเต้นแรงปกติก็สิมีแต่เอื้อยญาญ่าพาเราไปแต่ว่าชุดนี้สิเป็นครั้งแรกที่แหนมสิได้ขับเองขับแบบขับยาวเลยหั้นนะเข้าใจบ่แล้วมันก็ แล้วมันก็เลยรู้สึกแบบตึกๆตักๆตึกๆตักๆในใจเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็สิพยายามเนาะพี่น้องค่อยค่อยขับไปเนาะพี่น้องหรือว่าท่านผู้ชม เอฟ ซี ผู้ใดมีคำแนะนำที่ว่าเฮ็ดให้น้องแหนมขับแบบอ่าอิสังเกาะปลอดภัยที่สุดก็สามารถคอมเมนต์ได้เด้อน้องแหนมก็สิมาอ่านคอมเมนต์นำกันอ่าส่วนส่วนใหญ่นี่ก็เขาก็สิเป็นบ้านเรานี่สิเป็นเลนเขาเอิ้นว่าเลนซ้ายสุดเนาะเลนซ้ายเนาะอยู่นี่น่าจะเป็นเลนขวาสุดน้องแหนมคิดว่าก็สิพยายามขับเลนขวาสุดเนาะพี่น้องเนาะก็สิบ่ขับไวเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงปีใหม่คนก็สิเดินเดินทางกลับหลายแหน่เดะต้นปีเราก็สิพยายามว่าซั้นซะเออมื้อนี้ก็สิมีมีอันน่ะ NOMNAEM มีอีแม่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ขาดในคนงามเราก็คือน้องสงกรานต์จักหน่อยเพิ่นเข้าห้องน้ำอยู่พี่น้องเดี๋ยวจั่งสิอันนี้นำกันเออจั่งสิได้เห็นนำกันมื้อนี้มีสามคนธรรมดาหั้นสิมีน้องสายแววมานำแต่ว่าน้องสายแววหั้นป่วยเพิ่นป่วยเพิ่นไข้หั้นนะก็เลยว่าบ่ได้เอากันมานำธรรมดาหั้นจะมีสี่คนเนาะพี่น้องเนาะไปในมื้อนี้เนาะอีแม่นี่ก็ขาดบ่ได้เพราะว่า เอ็ม วี เพลงต่อไปเฮาะหลังจากเพลงสาวป๊อปสตาร์ก็เป็นสาวป๊อปป๊อปสตาร์เวอร์ชันสองแต่เป็นเวอร์ชันที่ไวขึ้นเนาะซะแม่ว่าหูไหม้เลยเดะเพลงใหม่นี่เนาะแม่เนาะ
<laughs> เอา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 เต้นบ่หยุดเบิ่ง
แม่นบ่ แล้วเต้นบ่หยุดบ่
อืม
ว่าจั่งซั้นบ่เออว่าซั้นซะฮ้วยน้องกานต์นี่เข้าห้องน้ำโดนแล้วเดะพี่น้องเจ็บท้องบ่เออเอ้าบ่ทันเห็นเพิ่นออกมาจากห้องน้ำมาเนาะจักหน่อยเดี๋ยวเราท่ากันก่อนอันปั๊มน้ำมันบ่อนเรายืนหั้น
เออ อะรถรถ
นี่ๆ แต่กี้นี่มันมันบ่ได้มีเด้อพี่น้อง
ลมบ่อ่อน ลมบ่อ่อน
ก็โอเคอยู่นะลม ก็โอเคอยู่แหม อืม เดี๋ยวเราจึงไปอันนี้
แม่ว่ามันอยากอ่อน
มันก็ส่ำปกติได้แหม ข้อยขี่ข้อยรู้สึกบ่ได้รู้สึกว่ามันอ่อนหั้นนะ เพราะว่าความสูบหว่างอันนั้นมานี่ บัดนี้ อ้าว นี่เด้น้องสงกรานต์มาแล้ว
สบายด
โอ้ย คีนสวยคือมาสวยแท้น้อมื้อนี้เนาะ
ก็บ่สวยปานใดเดะ น้องตื่นหกโมงแล้วนี่
<laughs> ตื่นหกโมงเช้าเนาะ ขนาดตื่นหกโมงเช้าตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงแล้วเนาะพี่น้อง
เก้าโมงสิบเจ็ด
ไปช้าอยู่ด่านแล้วก็ลืมเครื่องหน่อยหนึ่งกลับไปเอาเครื่องคืนอีกเนาะพี่น้อง อ่า เราอยู่นี่เป็นปั๊มน้ำมันใหม่เด้อ สิเว้าสู่ฟัง ป่ะเราย่างไปเซเว่นเลยเว้านำเลย เป็นปั๊มน้ำมันใหม่อยู่ต่อเขตหรือว่าอยู่ลานช่องเม็ก ปกตินี่เราต้องเข้าไปแถวอันใกล้ใกล้อ่าโรงหมอน้อยหรือว่าเป็นโรงหมอค่ายทหารเนาะ จึงจะมีปั๊มน้ำมันเนาะใกล้ใกล้หั้นหั้นนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่มีแล้วเด้อพี่น้องเด้อสะดวกสบายแล้วจะก็พากันเติมน้ำมันเลยนี่ จะพากันเติมน้ำมันเรียบร้อยเลย จักหน่อยเราออกมาจากเซเว่นเราไปหาของกินเนาะ เราไปหาของกินอยู่ในหั้นแล้วออกมาเรามาท่าเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้นี่เราสิเติมน้ำมันเบิดเท่าใดน้องแหนมนี่เตรียมมาเติมน้ำมันอยู่นี่เนาะ เพราะว่าเขาบอกว่าลื่นกันหน่อยหนึ่งเว้าเรื่องประหยัดหั้นนะ ว่าฝั่งไทยหั้นประหยัดกว่าลาวหั้นหน่อยหนึ่งพี่น้อง เออ ในเราเข้ามา ค่ะ ปะ ย่าง เราสิพากันกินหยังพี่น้อง นี่ของอยู่ของกินเขาก็หลายหลาย ซึ่งว่าน้องแหนมนี่ย่างเข้ามาอันนี้ว่าสิกินอันนั้นเด้อ สิกินลูกชิ้นอิหยังหั้นนะท่านผู้ชม ลูกชิ้นแล้วก็ขัวกรณีอิหยังขัวข้าวก็มีและอาหารสุกอาหารเวฟเขามีเบิดไดอยู่นี่เด้อ อันนี้มันเกาหลอกเกาหลีไส้กรอกชีส โอ้ ถูกใจสาวดิสาวดิแท้ใดเนี่ย
บาท
ถูกแรงบ่กาน
ซื้อแง่สิบบาทหนึ่งน้องมักกิน
สิบบาทบ้านเราเท่าใดน้อ สิบบาทก็หกพันบ่ ประมาณหกพัน มีแต่ว่าแม่ ข้าวซูชิเขาก็มี เบิ่งเบิ่งแหนมเบิ่งช่วยเลาแหน่กะ ช่วยอีแม่แหน่ เบิ่งเอื้อยสิเบิ่งช่วย อืม พี่น้องเดี๋ยวนี้เขามีหัวกะหล่ำมีผักเด้อ นี่เด้หัวกะหล่ำนี่ หัวกะหล่ำก็มี นี่เด้ซาวเก้าบาทพี่น้อง ป๊าดโถ มีเสยเนาะอันนี้เนาะ อืม เบิ่งน้องแหนมก็หาของกินก่อนเด้อพี่น้องจักสิกินอิสัง ราคาสี่สิบห้าบาท คันไล่เป็น คันไล่เป็นสมัยแต่กี้ก็บ่ได้แพงพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้หั้นมันแพงญ้อนเงิน คือน้องแหนมเว้าแหละเงินบ้านเราอันนั้นเขาเอิ้นว่าจั่งใดเกาะ เงินกีบอ่อนค่าเนาะ นี่ นี่ข้อยสิกินอันนี้เด้อท่านผู้ชมนี่ สามสิบเจ็ดบาทเนาะ นี่ของเอื้อยแหนม อันหนึ่ง
น่ารัก
แล้วก็ไปเอากระต่ามาใส่ไว้กันไว้
ต้องใช้ของ
อ่ะเอาอีกอีกเนาะพี่น้อง กับฮอทดอกซะเฮากินแนวสำบายสบายเนาะ นี่เดี๋ยวเฮาเวฟเลยเนาะพี่น้องเนาะ ซะแม่อยากกินข้าวซูชิอันน้องเพิ่นบอกว่าของบ่ทันมาเนาะ ต้องเป็นสายๆเดี๋ยวเราไปแวะอีกสองชั่วโมงเราพักรถแล้วเราจึงไปซื้อให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นอยากกินข้าวซูชิอยู่เซเว่นแรงพี่น้องอีแม่ เวฟคือกันจ้ะ ปิ๊กปิ๊ก
หาหยัง
หาเงิน นี่เด้พี่น้องนี่คอดไว้นี่สิไปฮอดอยู่บ่ไปฮอดหนองคายอยู่บ่นี่เฮ้อ
บ่ฮอดก็นอนอยู่ด่าน
<laughs> ฮอดอยู่เด้อ เอฟ ซี มามาเอาในเด้อมาพาไปตรวจในเด้อคันว่าบ่พอบ่จั่งใดเนาะ
เจ็ดรายการเจ็ดชิ้นนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ค่ะ
ใส่ถุงไหมคะ
ใช่ค่ะ
รับรู้สึกว่าสองร้อยนะคะ
ค่ะ ยังอยู่เฮายังอยู่ เขาคือสิยังอยู่พันหกเว้ย
รับทอนหนึ่งบาท เดี๋ยวรอของเว็บสักครู่นะคะ
ค่ะ เราซื้อปลาไหลใส่พี่น้องร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหลือบาทหนึ่งนี่เด้ บินเนี่ยบินเขาเฮ็ดเสียงมาเท่าใดร้อยเก้าสิบ ก่อนก่อนจ้า ระวังร้อนเด้อ ระวังฮ้อนฮ้อนนะคะนี่ ไปพี่น้อง โอ้ยได้ของกินร้อยเก้าสิบเก้าบาทเบิดไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ข้ามด่านนี่มีค่าใช้จ่ายทั้งแน่กะสี่คนเนาะสามคนละสามร้อยบาทฝั่งไทยเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เอกสารโดดก็ร้อยบาทก็เป็นสี่ร้อยเนาะร้อยเก้าสิบเก้าเบิดไปแล้วหกร้อยบ่ทันได้เฮ็ดอิหยังพี่น้องไปใส่น้ำมันโดดบัดนี้เออไปเดี๋ยวเราสิขี่ขี่ไปใส่น้ำมันโดดมาเบิ่งกันว่าสิจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้จะไปกินในรถเนาะแม่ใหญ่
อืม
เออโอเคแม่ใหญ่ก็อยากกินซูชิแห้งแล้วโอ้ยหน้ายุ่งยังใหญ่แม่ใหญ่แว่นเฮ้ย ไป อ่ะพี่น้องเดี๋ยวเราสิ พากันถอยหลังไปเติมน้ำมันเด้อบัดนี้เด้อ ผู้ใดจื่อรถสองแปดสองแปดเฮาก็ทักทายในเด้อพี่น้องเด้อ
แบบว่าเราแล่นมาตัดหน้ารถเอ้ยแหนม
<laughs>
มี NOMNAEM
เออรถฝั่งลาวเขาเจ้าก็เข้ามาอันนี้หลายเนาะพี่น้อง
อะไรเนาะ
เขาเข้ามาเที่ยวมาหยังบางคนก็มาธุระมาหาหมอเป็นจั่งซั้นน่ะ เออ งามเนาะงามแบบถนนมันสิเป็นเหลื่อมๆเป็นนำปั๊มยังใหม่อยู่เนาะที่บอกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าโรงแรมก็
อืม
รู้สึกว่าเขาคัดมันหั้นน่ะพื้นมันเป็นแปลกๆ โอเคค่ะไปเลย ปิ้วปิ้วปิ้ว
มันยังใหม่อยู่ว่ะ
หามาลุ้นกัน
สวัสดีค่ะ อันเก้าหาเต็มถัง ตอนนี้ก็คือลิตรละสามสิบหกบาทเนาะพี่น้องเนาะสาม สามสิบหกบาทห้าสิบสี่สตางค์เนาะก็ประมาณ หก สามสิบ สามสิบหกบาทหกหกสาม สิบบาทหกพันเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้หกหนึ่งหกสองสิบสองหกสามสิบแปด เกือบลิตรหนึ่งสาวพันสาวเอ็ดสาวสองพันก็ได้พี่น้องกับกับ
ก็
พวกปันกันน้ำบานเฮาแต่ว่ารุดอยู่รุดประมาณลิตรละ
รุด อยู่บ้านเราลิตรสามซะ
พันหนึ่งสองพันกีบ เออ ลิตรละสองพันกีบวันซะแต่ว่าก็ยังดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็ยังดีอยู่
เท่าใดล่ะเอื้อย
แปดร้อยแล้วตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยพออยู่บ่เงินเฮ้ย
อืม
พันสองร้อยบาท
พันสองร้อย
เออยังอยู่เฮ้ย
<laughs> ยังร้อย
ยังอยู่ยัง
ยังสองร้อยบ่
ตายแล้ว
สองร้อยสองร้อยห้าสิบบาท
แมน
สองร้อยซาวบาท
ยังอยู่สองร้อยห้าสิบบาทเนาะ
สองร้อยซาวบาท
พันสองร้อย
ว่าเป็นหยังพี่น้องว่าแต่ไปหอดลานก่อน
สี่สิบบาท
ไปหอดลานน้องค่ายก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
อ้าวมันยังใส่อยู่เลย พันสองร้อยห้าสิบบาท
พัน
มันแถมหนัง
พันหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทเนาะ หนึ่งพันสองร้อยแม่นแต่ว่าพี่น้องไม่หาสิบบาทดีใส่ไล่เถื่อแล้วก็ลืมนะอาหารบางเถื่อ
พันสองห้าสิบบาทค่ะ
พันสองห้าสิบบาท นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้คนให้น้ำกินได้พี่น้องได้เอามาสุนะเอาไหลซอกโกแลตเป็นกล่องมืออะเขาแถมเดี๋ยวแต่เป็นสีแถมเนาะปั๊มปั๊มก็ตัวเถาะเนาะ
เอาไว้ เต็มค่ะ
ตักเต็มมาให้เนี่ย โอเคเนาะพี่น้องเนาะสรุปว่าเฮาเบิร์ดประมาณพันสองร้อยห้าสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะ
โอเค ไปกันต่อ
เดี๋ยวเราสิพากันไปกันต่อไล่ตอนนี้หาเงินทอนก่อนพี่น้องสองร้อยห้าสิบบาท ขอบคุณค่ะ นี่ นี่เขาก็ทอนให้เฮานี่ดีสองร้อยห้าสิบบาทเอ้ยหอดอยู่บ่พี่น้อง ยังอยู่ประมาณห้าร้อยบาทเด้องบประมาณเฮาเด้อค้าไปเนาะพี่น้องเนาะ
เบิดอยู่ไสนอนนั่นเด้อ
บ่สิใส่นอนหันเด้อพี่น้องเด้อ
กางเต็นท์นอน
เออกางเต็นท์นอนเด้อ
นา นานานาอันตำรวจนั่นแหละ
ขอกินน้ำก่อนเด้อพี่น้องขอขอกินน้ำก่อนแป๊บนึง
หน้าป้อมตำรวจอยู่ไสล่ะกางเต็นท์นอนอยู่
เอ้า ถ้ามีแต่สิกินข้าวนำแล้วก็เกียมยิงยาวเลยเนาะพี่น้องเนาะ ระยะทางตั้งแต่นี้ไปหาตั้งแต่ช่องเม็กไปหาอ่านครหลวงเวียงจันทน์ประมาณหกร้อยกิโลเมตรใช้เวลาอยู่ใน Google Map หันประมาณ เกือบ สิบชั่วโมงเนาะเก้าชั่วโมงกับอีกครึ่งชั่วโมงเนาะเฮาไล่ซะว่าสิบชั่วโมงว่าซั่นซะ บาดนี้เฮาก็สิเตรียมการเดินทางเนาะพี่น้องเนาะเออสิตั้งใจขับรถเด้อสิบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งปานใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเพราะว่าน้องการนี่ก็ยังบ่ทันเคยมาได้ลืมเว้าให้ฟังน้องการห้ามเฮานี่ เรามามาไทยนี่แม่นพวกมานำเฮาเนาะน้องการบ่เคยเข้ามาประเทศไทยจ้าเทื่อแล้วก็เป็นอ่ามากับพวกน้องแหนมเป็นครั้งแรกว่าซั่นซะเนาะแม่นบ่การ
มาอยู่กับเอื้อยแหนมนี่อันใดบ่เคยก็ได้เคยเบิด <laughs> ได้เลาะได้เจิดไปนำเบิด
ได้ เออได้ล้อได้ล้อว่าซั่นซะ บัดนี้ไปไปด่านหนองคายนี่ก็ครั้งแรกอีก
แต่เป็นผู้สาวขาเลาะ
อืม
ไปด่านหนองคายเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องแหน่ก็ตื่นเต้นอยู่บ่
ก็ตื่นเต้นอยู่แต่มีเอื้อย
ก็เลยอุ่นใจ
ก็คือ บ่อืมแม่น
อุ่นใจแหน่น้อยหนึ่งดีอยู่ฝั่งบ้านเพิ่นนี่คันรถเฮาสิมานี่เพิ่นจอดให้เฮาก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นจอดให้เฮาก่อนนี่เด้ค่อยๆขี่เนาะอ่า โอเคเนาะพี่น้องมีแต่เฮาสิพ้อพักพักก่อนน้อยหนึ่งมีแต่ฮอดด่านหนองคายเลยน้องแหนมก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อหรือว่าวิบๆวับๆจังซี่นะพี่น้องมื้อ
พอแล้วบ่
มื้อนี้เฮาก็สิค่อยๆนี่เด้ออ่าหลายคนหั้นเดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องน้องแหนมขอเว้าก่อนหน่อยหนึ่งคือเฮาหั้นบ่ได้รู้กฎหยังหลายก็แม่นแต่ว่าน้องแหนมก็สิพยายามเบิ่งป้ายเนาะการขับรถของแหนมหั้นพักเบิ่งป้ายว่าเอออยู่จุดนี้เขาให้ไวบ่จำกัดความไวบ่ขับไวส่ำใดแต่ว่าน้องสำหรับน้องแหนมเองน้องคะน้องแหนมขับประมาณแปดสิบเนาะน้องแหนม
โดย
บางคนก็ว่าช้าแรงน้องแหนมบางเทื่อก็ขี่ไปเก้าสิบแต่ว่าบ่ได้เกินบ่อยากเกินพยายามบ่อยากขับเกินร้อยคันแบบมันสิขึ้นไปเราก็เอาลงขึ้นไปมันก็เอาลงซี้นะเพราะว่าทางถนนฝั่งไทยนี่มันม่วนมันขับสะดวกสบายมันลื่นไหลผู้ใดมาขับมาต่างชาติหรือว่าเราเองบางเทื่อเขาก็อยากขับไวบางคันหั้นน่ะแต่ว่าเราสิพยายามให้มันดีพี่น้องให้มันปลอดภัยคนเพราะว่าน้องแหนมแล้วก็เบิดซุผู้ซุคนเนาะพี่น้องอยู่ในรถเราก็หลายคนว่าซั่นซะ แล้วก็อีกอันหนึ่งน้องแหนมตอนนี้ก็คืออยู่เลนขวาอยู่เลนฝั่งซ้ายสุดเด้อพี่น้องเด้อแล้วอยู่อันทางข้างนี่แม่นทางข้างเรานี่แม่นเลนของรถจักรหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์เนาะมันคันเบิ่งในคลิปมันก็คือสิเฮาขี่เลนกลางหั้นนะแต่ส่วนหลายน้องแหนมหั้นขับเลนซ้ายสุดเพราะว่าเป็นเลนที่ว่ารถช้าเด้ว่าให้รถช้าไปจั่งซี้นะเออทางอยู่ช่องเม็กเพิ่นก็เฮ็ดใหม่เด้พี่น้องมาปีสองพันยี่สิบห้าแต่ว่าเฮ็ดแล้วหั้นตั้งแต่ปลายปีกายนี่แหละปลายปีสองพันยี่สิบสี่แหละว่าซะอ้าวปีใหม่ฟ้าใหม่ก็อวยพรให้เบิดสุผู้สุคนมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้ออีแม่เด้ซะแม่ไปหนองคายเป็นจั่งใดสิมีหยังสิบอกบ่
เออก็ ก็ครั้งแรกคือกัน
อืม
ครั้งแรกคือกันแล้วก็เป็นครั้งแรกที่หนุ่มน้ำสิขับรถเอง แต่ผ่านมาเพิ่นไปก็เอื้อยยาย่าเพิ่น
แม่น ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะบ่
อืมฟ้าใหม่ปีใหม่นี่ก็ขึ้นฮอดเอื้อยยาย่าคือกันแหละเพิ่นพาหนุ่มแนมไปตลอด
โซเฟอร์เนาะโซเฟอร์ประจำโซเฟอร์ประจำทีมงานเฮาว่าซั่นซะเพิ่นก็ขับรถเก่ง
อืม ปีใหม่ฟ้าใหม่แล้วก็เดินทางไปกับแม่น้ำติงนำกันเด้อกับน้องแหนมกับสงกรานต์เด้
เด้
อ ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยฝั่งอเมริกาเดินทางไปนำกัน
โอเค เอาไปให้เพื่อนในตี
โดย
โอเค
ไม่เท่า
ฟอยนะสมีขั้นไหนฟอยเพิ่นยาวได้พี่น้องได้ น้องแง้มหันกับสิตังจะขับรถเด้อบัดนี้โอเคสำหรับมื้อนี้กะเฮาพอสำนีก่อนเดี๋ยวไปถ่ายต่อเนาะโอเคพี่น้องสบายดีฝากเป็นกำลังใจ
โดย
แล้วก็อย่าลืมเบิ่งฟังเพลงสาวป๊อปสตาร์เฮาเด้อ ป๊อปสตาร์ได้ยินว่าป๊อปสตาร์อยากเป็นผู้สาวสาให้เขาว่าให้เขาลือเนาะเออโอเค พี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบาย